แค่มีตังค์คุณก็สามารถซื้อของออนไลน์เหล่านี้ได้ หนึ่ง รถถัง ในสหรัฐอเมริกามีเบราว์เซอร์เว็บไซต์ที่เสนอขายรถถังพร้อมกับปืนใหญ่ให้กับคุณ ถึงแม้ว่าประเทศนี้จะได้ขึ้นชื่อว่าดินแดนแห่งเสรี แต่การขับรถถังเล่นบนถนนนี้ก็ดูเหมือนจะมากกว่าสามัญสำนึกของเราไปสักหน่อย สอง ขี้เล็บของฆาตกรต่อเนื่อง รอยนอริสหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อเสียง ได้ทำการประกาศขายขี้เล็บของตนเอง ลงบนอินเทอร์เน็ตในราคา สิบ เหรียญ สาม ชุดอุปกรณ์เอาตัวรอดจากซอมบี้ที่เต็มไปด้วยสารพัดอาวุธมีคมสำหรับลูกผู้ชายที่ต้องการเข้าไปฟาดฟันกับซอมบี้แบบถึงเนื้อถึงตัวนี้มีราคามากถึง สามร้อย เหรียญเลยทีเดียว สี่ โฉนดของดวงจันทร์ ถ้าหากคุณกำลังมองหาสถานที่ที่เงียบสงบ คุณสามารถซื้อโฉนดหนึ่งเอเคอร์บนดวงจันทร์ได้ ในราคาเพียง สามสิบสอง เหรียญ ส่วนการเดินทางไปยังดวงจันทร์นั้น คุณจะต้องหาทางไปด้วยตัวเอง ห้า เพื่อนในจินตนาการ แต่จะจริงเมื่อมีชายคนหนึ่งขายเพื่อนในจินตนาการที่มีชื่อว่าจอห์นมาริพีแมนในราคาถึง สามพัน เหรียญ มันฟังดูบ้า แต่มีคนยอมซื้อเพื่อนในจินตนาการนี้ไปจริงๆ และสุดท้าย หก ยู เอส บี Padlock สิ่งที่คุณต้องทำก็เพียงแค่นำสาย ยู เอส บี เสียบเข้าไปในหิน แล้วกลับมานั่งมองมันเฉยๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไร